Hello เพื่อนๆมาทางนี้เร็ว เรื่องมันมีอยู่ว่ามีคนต่างชาติหลายคนเลยนะ ที่เขาพูดถึงกองเชียร์วอลเลย์บอลของคนไทยเรา แล้วสิ่งที่พวกเขาพูดถึงมากที่สุดก็คือ เรื่องที่เราเชียร์ทุกทีมอย่างเป็นกลาง และให้เกียรติทุกคนเลย อุ้ยฟังแล้วอยากจะลุกขึ้นเต้นเลยอะฮ่าฮ่าฮ่า รู้ไหมว่าเขาประหลาดใจกันมากเลยนะ ที่แม้จะเป็นคู่ที่ไม่มีทีมไทยลงแข่ง แต่สนามก็ยังเต็มไปด้วยกองเชียร์ไทย แถมเราไม่ได้มานั่งเงียบๆนะ เรายังส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจทุกทีมอย่างเท่าเทียมกันเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมที่เก่งแบบสุดๆ อย่างบราซิล หรือทีมที่คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เราก็เชียร์หมดเลย สิ่งนี้นี่แหละที่ทำให้บรรยากาศในสนามมันอบอุ่นและเป็นมิตรมากๆเลย เพื่อนๆรู้ไหมว่า นักกีฬาจากประเทศอื่นๆ เนี่ย เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนได้เล่นในบ้านของตัวเองเลยนะ อุ๊ย ฟังแล้วน้ำตาจะไหล นี่คือสิ่งที่ทำให้กองเชียร์ไทยเราแตกต่างและโดดเด่นจากที่อื่นในโลกเลยแหละ ไม่แปลกใจเลยที่นักกีฬาและแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกจะยกย่องเราขนาดนี้ นี่แหละความน่ารักและน้ำใจของคนไทย แอดมินภูมิใจสุดๆไปเลย เรื่องความสำเร็จของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพค่ะ คือมันดีงามมาก ดีจนแบบแอดมินอยากจะกรี๊ดดังๆไป สาม บ้าน แปด บ้านเลยค่ะ <laughs> เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา การแข่งขันได้จบลงอย่างงดงามเลยค่ะ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก แอดมินบอกเลยว่างานนี้ประเทศไทยเราคือสุดยอดจริงๆ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านสนวงษ์เทียนทอง ก็ไปร่วมพิธีปิดด้วยค่ะ ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีเจ้าภาพมากๆ คือเพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าก่อนจะเริ่มรอบชิงชนะเลิศ ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบภูมิใจสุดๆเลยว่า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันนี้ได้ดีที่สุดที่เคยมีมาเลยนะ กรี๊ด ไม่ได้มีแค่แอดมินคนเดียวที่คิดแบบนี้ แถมท่านยังขอบคุณพลังใจจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน ที่คอยสนับสนุนทีมมาโดยตลอดอีกด้วยนะ แอดมินรู้สึกเลยว่าการจัดงานครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทำให้เรามีความสุขอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยสร้างรายได้ให้เศรษฐกิจบ้านเราด้วย คือมันดีงามไปหมดเลยจริงๆค่ะ ทั้งได้ความสุข ทั้งได้เงิน แฮปปี้สุดๆไปเลย ที่ทำให้แอดมินภูมิใจตัวลอยยิ่งกว่าเดิมคือ ประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับรัฐมนตรีของเราด้วยนะคะ กรี๊ด คือมันเป็นการแสดงว่านานาชาติเขายอมรับในความสามารถของเราจริงๆค่ะ แอดมินว่ามันเป็นการตอกย้ำเลยว่า ประเทศไทยเราก็เจ๋งพอที่จะจัดกีฬาระดับโลกได้แบบมีมาตรฐานไม่แพ้ชาติไหนเลย แถมยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะ softpower บนเวทีโลกด้วย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาแล้ว แต่มันคือการตลาดประเทศเลยนะเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆต้องอ่านคอมเมนต์พวกนี้เลยค่ะ คือมันทำให้อกผายไหล่ผึนเลยจริงๆ แอดมินไปส่องคอมเมนต์มาทั้งคนไทยและชาวต่างชาติชมกันสนั่นเลยค่ะ หลายคนบอกว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่จัดวอลเลย์บอลได้ดีเท่าไทยแล้ว และเรื่องการจัดงานประเทศไทยก็ไม่เป็นรองใครเลยค่ะ แม้แต่ชาวต่างชาติที่ชมการถ่ายทอดสดจากอิตาลี ยังชมว่าจัดดีมาก เปิดเพลงสนุกมาก กองเชียร์น่ารัก จนอยากไปเชียร์เลยค่ะ โอ้โห คือมันเกินคำว่าดีไปแล้วอะไม่พอแค่นี้นะคะ การถ่ายทอดสดกับโปรดักชันก็สุดปัง มีแต่คนชมว่าจัดได้ระดับโลกมากครับ มุมกล้อง ภาพชัด อินเตอร์สุดๆ แล้วพิธีมอบรางวัลก็เปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้ใกล้ชิดนักกีฬาด้วย แถมเพลงประจำการแข่งขันของไทยก็เพราะและสนุกจนนักกีฬาทีมอิตาลีร้องตามด้วยนะ คือแบบ โห มันดีไปหมดเลยแก แฟนๆ วอลเลย์บอลชาวไทยก็ภูมิใจสุดๆ เลยค่ะ หลายคนชมเรื่องความมีน้ำใจ คนไทยต้อนรับดี มีน้ำใจ เชียร์ทุกทีม และมีมารยาทในการเชียร์ทำให้บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความสุขและมิตรภาพ แอดมินชอบความรู้สึกที่ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นทีมชาติอะไรมาจากไหน คนไทยจะเชียร์ทุกทีม เพราะวอลเลย์บอลมันอยู่ในสายเลือดไปแล้ว คือมันเป็นความรู้สึกที่ทั้งรักและภูมิใจในความเป็นคนไทยมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่ายังมีคอมเมนต์ที่ชื่นชมศักยภาพของนักกีฬาไทยด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดเลยค่ะ นอกจากเรื่องดีๆ แล้วยังมีข้อคิดเห็นที่น่าสนใจด้วยนะคะ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าช่วงแรก ๆ การโปรโมทยังน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะ ส่วนบางคนก็เสนอให้ลองใช้โค้ชต่างชาติถ้าอยากเข้ารอบลึกในรายการใหญ่ ๆ ดูบ้าง โดยรวมแล้ว แอดมินว่าเสียงสะท้อนจากคอมเมนต์ทั้งหมด มันแสดงให้เห็นถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยจริง ๆ ค่ะ พวกเราสามารถจัดงานระดับโลกได้แบบยอดเยี่ยมสุดๆ และสร้างความประทับใจให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติได้อย่างแท้จริง จนหลายคนเชื่อว่านี่แหละคือ softpower ที่แท้จริงของประเทศไทย เพื่อนๆล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างกับความสำเร็จครั้งนี้ของประเทศไทย แอดมินนี่แบบยิ้มไม่หุบเลยจริง ๆ มีคอมเมนต์จากแฟนๆ เพิ่มมาอีกจ้า บอกเลยว่าความรู้สึกมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า มันคือความสุขและความภูมิใจที่ล้นปลี เหมือนหัวใจจะระเบิดออกมาเป็นพลุเลยอะค่ะ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สุดยอด มีคนบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอลอย่างแท้จริง อ่านแล้วขนลุกไปหมดเลยค่ะ มันดีใจจนน้ำตาจะไหลออกมาเป็นสายๆ แล้วก็มีอีกหลายคนที่บอกว่า ได้ดูบรรยากาศทุกวันมันสุดยอดมาก บางคนถึงกับสรุปสั้นๆ แต่ทรงพลังสุดๆว่า ดูวอลเลย์ดี ต้องที่ไทยแลนด์ ฟังแล้วมันภูมิใจจนตัวลอยไปเลย และรู้ไหมคะว่า ความสำเร็จครั้งนี้มันทำให้หลายคนถึงกับเสนอว่า ประเทศไทยควรได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก อย่างเช่น โอลิมปิก กรี๊ดแอดมินอ่านแล้วอยากจะลุกขึ้นเต้นเลยค่ะ ฮ่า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 มันคือความฝันที่เป็นไปได้นะเพื่อนๆ แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้มาจากแค่การจัดการเพียงอย่างเดียวนะเพื่อนๆ มันมาจากหัวใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งทีมงานที่ร่วมมือร่วมใจกัน จนได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม แล้วก็ที่สำคัญที่สุด กองเชียร์ชาวไทย แอดมินกรี๊ดให้เลยค่ะ กองเชียร์ไทยเนี่ยแหละ คือหัวใจของการแข่งขันครั้งนี้จริง ๆ ทุกคนเชียร์กันแบบสุดพลัง ส่งเสียงให้กำลังใจกันแบบไม่มีกั๊กเลย สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่า คนไทยมีความสุข ความสุขนี้มันมาจากความสำเร็จร่วมกันของเราทุกคนจริง ๆ แอดมินอยากขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ทำให้งานนี้ออกมาดีงามขนาดนี้ แต่ถึงจะได้รับคำชมเยอะแยะขนาดนี้ เราก็ยังมีข้อเสนอแนะดีๆ ที่จะทำให้เราพัฒนาไปได้อีก อย่างเรื่องระบบขายบัตร หรือการจราจรที่ควรปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต แอดมินว่าน่าสนใจสุดๆ โดยรวมแล้วการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้มันไม่ได้แค่ทำให้เราภูมิใจ แต่ยังทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทย ในฐานะดินแดนแห่งวอลเลย์บอลอย่างแท้จริง แอดมินมีความสุขมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รู้สึกภูมิใจเหมือนแอดมินไหม
แล้วแอดมินไปอ่านความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่เขาพูดถึงการเชียร์วอลเลย์บอลของคนไทยเรา แล้วเสียงตอบรับมันดีมาก ดีแบบตะโกนว่าดีเลยแหละ อ่านแล้วอยากจะกระโดดตัวลอยหมุนตัวกลางอากาศสัก สามสี่ ตลบไปเลยอะฮ่าฮ่าฮ่า รู้ไหมว่าทำไมชาวต่างชาติเขาถึงได้รักการเชียร์ของคนไทยเราขนาดนี้ ก็เพราะว่าคนไทยเรามันน่ารัก น่ารักแบบไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเลย พวกเขาเล่าว่าตั้งแต่นักกีฬาและทีมงานต่างชาติเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ย พวกเขาก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นแบบสุดๆ เหมือนเป็นดาราฮอลลีวูดหรือแชมป์โลกยังไงอย่างนั้นเลย แฟนๆ ชาวไทยก็มีน้ำใจมากๆ เอาของที่ระลึกน่ารักน่ารักไปมอบให้ เอาของขวัญหรือบางทีก็เป็นเงินให้ด้วยนะ นี่มันไม่ใช่แค่การเชียร์แล้ว แต่มันคือการแสดงความรักที่มีต่อกีฬาวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงเลยค่ะ เพื่อนๆ อ่านแล้วก็ปลื้มปริ่มแทนเลยเนาะ แล้วที่พีคกว่านั้นคือ ชาวต่างชาติหลายคนแปลกใจและชื่นชมมาก ที่คนไทยเราไม่ได้เชียร์แค่ทีมของตัวเอง แต่เราเชียร์ทุกทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนลงแข่ง เราก็พร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์ให้หมดเลยทำให้บรรยากาศในสนามมันสนุกสนานและเป็นมิตรแบบสุดๆไปเลยอะนักกีฬาจากต่างชาติบางคน ถึงกับบอกว่ารู้สึกเหมือนได้เล่นในบ้านของตัวเองเลย เพราะมีเสียงเชียร์ดังกระหึ่มแบบไม่หยุดหย่อน นี่ไง
พลังของคนไทยเรา พลังแห่งความรักในกีฬาของเราที่มันไม่เคยจางหายไปเลยนะ และที่น่าภูมิใจสุดๆ ก็คือเรื่องของมารยาท กองเชียร์ไทยเราถูกยกย่องเป็นหนึ่งในกลุ่มกองเชียร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยนะ เราไม่โห่ใส่ทีมคู่แข่งเลยแม้แต่นิดเดียว แถมพอเขาจะเสิร์ฟ เราก็เงียบสงบเพื่อให้เกียรติซึ่งกันและกัน สิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ ที่ชาวต่างชาติบอกว่ามันหาได้ยากมากๆ ในประเทศอื่นๆ อู้ ฟังแล้วแอดมินอยากจะลุกขึ้นยืนปรบมือให้ทุกคนเลยอะฮ่าฮ่าฮ่ามันช่างเป็นกองเชียร์ที่น่ารักและมีมารยาทดีจนใจละลายไปหมดเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย นักกีฬาหลายคนยังบอกอีกว่า พลังเสียงเชียร์ของคนไทยเรา มันทำให้พวกเขารู้สึกมีแรงบันดาลใจและสนุกกับการแข่งขันมากขึ้นด้วยนะ ที่สำคัญเลยคือ ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนที่ลงแข่ง สนามก็เต็มไปด้วยผู้คนตลอดเวลา นี่มันไม่ได้เป็นแค่การไปดูกีฬาแล้ว แต่มันคือการไปแสดงออกถึงความรักในวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ การเป็นเจ้าภาพที่ดี การแสดงออกถึงความรักในกีฬาอย่างมีน้ำใจและมีมารยาทนี่แหละ ที่ทำให้ประเทศไทยของเรา เป็นที่รักและน่าจดจำในสายตาของชาวต่างชาติ ในฐานะของ softpower ที่แท้จริงเลย อ่านแล้วแอดมินหัวใจพองโตเท่าบ้านเลยอะเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหมคะ